ใครที่ใช้ Android แล้วไม่ถูกอัปเดต เสี่ยงด้านความปลอดภัยหรือเปล่า รวมถึงอากาศที่ร้อนจัดประหลัดบอกตอนนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าปีนี้อากาศจะร้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย รวมถึงสายกินห้ามพลาดด้วยนะ วันนี้มีฟีเจอร์ใหม่จาก GET มาแนะนำค่ะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะใน beartai Weekly แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยที่ช่องแบไต๋ค่ะ เริ่มต้นกันที่ของกินกันก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ถนัดมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเปิดให้นั่งในร้านได้แล้วนะ แต่ว่า New Normal ค่ะกวางว่าคนส่วนหนึ่งอะเคยชินไปแล้วกับการกดสั่งอาหารให้มาส่งที่บ้าน กวางก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ วันนี้กวางก็เลยมีฟีเจอร์ใหม่จาก GET มาแนะนำค่ะ ฟีเจอร์ใหม่ที่ว่านะคะก็คือ Get Pay ค่ะ เป็น e-wallet ที่สามารถจ่ายเงินออนไลน์ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ ไม่ต้องควักเงินสดด้วย ซึ่งนอกจากจะจ่ายค่าอาหารแล้วนะคะ ก็ยังไปจ่ายค่าบริการอื่นๆของ GET เขาได้ด้วยค่ะ วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายมากเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ปุ่มเพิ่มเติมค่ะ เข้าไปกดเลือก Upgrade Get Pay นะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัว ถ่ายรูปบัตรประชาชน หรือที่เราเรียกกันว่า KYC คือ Know Your Customer นะคะ ก็จะเป็นทุกระบบ e-wallet ที่ใช้เหมือนกัน ถือว่ามีความปลอดภัยสูงมาก พอทำขั้นตอนต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เติมเงินเข้า wallet ได้ง่ายๆเลย เชื่อมต่อเข้ากับ SCB Easy App เติมเงินเข้ากระเป๋าได้ทันทีง่ายแล้วก็สะดวกมากเลย แล้วช่วงนี้นะควรจะบอกว่า GET เขามีโปรโมชั่นพิเศษให้เพียบเลยนะคะ นี่อย่างที่กวางเปิดอยู่นะคะ ลดสูงสุดเนี่ย 50% เลยนะ เห็นแล้วกดสั่งเลยดีกว่า นอกจากใช้งานง่ายแล้วนะคะ เขามีบริการที่แบบเข้าใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ คือมีบริการแชทคุยกับพี่คนส่งอาหารได้ คือบอกได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ไปวางตรงไหนจะได้หลีกเลี่ยงการสัมผัส แล้วนอกจากนี้นะ เราสั่งอาหารให้กับคุณพ่อคุณแม่ให้กับเพื่อนๆเราก็ได้นะคะ โดยผ่าน Get Pay ค่ะ คือคนรับก็รับอาหารไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว เพราะว่าเราจ่ายออนไลน์ให้ไปหมดแล้ว ง่ายสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับยุคนี้มากเลยแหละ มีข่าวดีสำหรับคนทำงานเอกสารมาฝากนะคะ ล่าสุด Google เขาเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับ Google Lens ค่ะ วิธีการก็คือเอากล้องมือถือเราเนี่ยแหละ ไปถ่ายภาพตัวอักษรหรือประโยคที่เราเขียนนะคะ เพื่อดึงข้อความนั้นออกมาใช้งาน แล้วที่สำคัญก็คือภาษาไทยใช้ได้แล้วด้วยค่ะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วย ดูที่ Android ก่อนนะคะ เข้าไปอัปเดต Google Lens แล้วก็ Google Chrome ในมือถือเราให้อยู่ในเวอร์ชันล่าสุดค่ะ ส่วน iOS เพียงแค่แอปเดียวค่ะ เข้าไปอัปเดตแอป Google เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ดีๆนะคะ แล้วก็สะดวกเลยล่ะสำหรับคนที่ต้องเขียนเยอะๆนะคะ แต่ย้ำค่ะว่าลายมือเนี่ยต้องสวยในระดับหนึ่งเลยนะคะ เครื่องถึงจะอ่านออกค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องคอยอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android อยู่เรื่อยๆเลย มันสำคัญแค่ไหนอะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะ ซึ่งการอัปเดตระบบปฏิบัติการนะคะ หรือการที่มีเวอร์ชันใหม่ๆออกมาเนี่ยเขาจะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ โดยปกติเวลาที่มีมือถือรุ่นใหม่ออกมาวางขายนะคะ เขาก็จะอัปเดตเวอร์ชันเรื่อยๆใน 3 ปี แต่พอหลังจาก 3 ปีแล้วมือถือเรายังใช้งานได้อยู่นะ แค่ไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันเท่านั้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกโจมตีก็จะมีมากขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะใช้งานบางแอปไม่ได้ ยกตัวอย่างแอปธนาคารค่ะถ้ามือถือของเราเก่ามากเนี่ยระบบไม่รองรับเราก็จะเปิดใช้งานแอปนั้นไม่ได้ นั่นแปลว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ เราต้องคอยติดตามข่าวสารจากค่ายมือถือ หรือจะติดตามจากแบไต๋ก็ได้ เดี๋ยวกวางคอยอัปเดตให้ฟังค่ะ สลับไปดูเรื่องสภาพอากาศกันบ้างนะคะ อากาศที่ร้อนจัดประหลัดบอกตอนนี้นะคะ มีข้อมูลล่าสุดออกมาค่ะ เขาบอกว่าปีนี้ปี 2020 เนี่ยเรากำลังเผชิญกับวิกฤตโลกร้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ มีข้อมูลจากองค์กร NOAA นะคะ ออกมาเปิดเผยบอกว่าปีนี้ปี 2020 ค่ะ จะเป็นปีที่ร้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกตั้งแต่ถูกบันทึกมาในปี 1880 เลยนะ คือปีนี้จะร้อนที่สุดในรอบ 140 ปีเลยค่ะ ลองไปดูช่วงเดือนมกราคมนะคะ แถบอาร์กติกเนี่ยปรากฏว่าปีนี้นะไม่มีหิมะปกคลุมเหมือนที่ผ่านมาแล้วอะหรือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตรงแถบแอนตาร์กติกนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยไปถึง 20 องศา นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกเลย อีกที่หนึ่งนะคะ เมืองคานาค่ะ ที่หมู่เกาะกรีนแลนด์ขั้วโลกอีกฝั่ง ปกติอุณหภูมิเนี่ยติดลบนะ ลบ 2.6 นะคะ ปรากฏว่าปีนี้อุณหภูมิพุ่งสูงไปถึง 6 องศาเซลเซียส ถือว่าสูงผิดปกติมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่กวางเล่ามาเนี่ยนะคะ นี่ก็คือวิกฤตโลกร้อนค่ะ อุณหภูมิที่มันผันแปรไปเยอะมากนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงก็มาจากฝีมือมนุษย์นี่แหละค่ะ ทั้งการปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าการปล่อยสารที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวเราเองนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องน่ารักกันบ้างนะคะ เรื่องของคุณพ่อลูกดก ลูก 6 คนแล้วค่ะ Elon Musk ค่ะ จะบอกว่าเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยกับการตั้งชื่อลูกคนล่าสุด ขึ้นให้ดูค่ะ อ่านกันออกปะคะ งงอะดิ เดี๋ยวเฉลยให้ฟังค่ะ ซึ่งชื่อของเด็กคนนี้นะคะ อ่านว่า X Æ A12 ค่ะ ชื่อนี้คุณแม่ได้ออกมาอธิบายนะคะ X เนี่ยหมายถึงตัวแปรทางคณิตศาสตร์ที่ไม่สามารถวัดค่าได้ ส่วน Ash มาจากภาษาเอลฟ์ค่ะ ที่ไปพ้องเสียงกับภาษาญี่ปุ่นคำว่า I ซึ่งแปลว่าความรัก แล้วก็ยังไปพ้องกับ AI สมองกลอัจฉริยะด้วย ส่วน A12 นะคะ มาจากเครื่องบินรุ่น Lockheed A12 ที่ Elon Musk เนี่ยชื่นชอบมากเป็นการส่วนตัวค่ะ ชื่อล้ำมากเลยค่ะ สมแล้วค่ะที่เป็นลูก Elon Musk ค่ะ อุ๊ย เกตมาส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวกวางไปรับของกินก่อนนะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่องแบไต๋ให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากเห็นหน้ากวางก่อนใคร อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ